อาจารย์ขอสัดส่วนอีกทีค่ะ
ดินสอพองเนี่ย5ส่วนเนี่ย นะสีฝุ่น1เหลืองนะครับ แดงครึ่งหนึ่งดำครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเราจะผสมแป้ง
อ๋อ
ดินสอพอง2 กิโล น้ำกี่ลิตรครับ
2 ลิตร
2 ลิตรนะสีเหลือง2ช้อนชมพู แดง1ช้อนชมพู
ช้อนดำหนึ่ง
ดำ1ช้อนชมพู ทั้งนี้ทั้งนั้นบางครั้งอาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการ มันอาจจะเป็นจากสีฝุ่น เพราะฉะนั้นการผสมของเราเนี่ย ควรจะผสมไว้ทีละเยอะๆเช่นเราทำงานตู้ใบหนึ่งเนี่ย
ทุบเยอะนะเดี๋ยวมันออก
ผสมทิ้งไว้เลยต้องการสีนี้นะก็คือ2 กิโล
สีมันไม่ค่อยแตกนะ
พอแห้งไม่ต้องไปทำอะไรมันปล่อยมันแห้ง มันก็จับตัวเป็นก้อน ถ้าต้องการใช้งานก็ทำไมครับ
น้ำใส่
เอาน้ำใส่ นะครับ
แต่
ดูนะ
อืม
พอเราได้นะตัวนี้ดูนะครับ
ดินสอพอง 5ต่อวานิชเท่าไหร่คะ
ยังไม่มีวันนี้นะดินสอพองกับน้ำ
แล้ววานิชอีกตอนนี้วานิชตัวเนี้ย ใช้วานิชใสนะคนดูนะครับเนี่ยคนดูนะเห็นไหม
ดินสอพอง5
อ่า
เงาเหมือนกันนะครับเนี่ยนะ
ได้ยัง ได้ใส่ถุง อ๋อ
ดูนะเวลาใส่เราใส่พอประมาณ นะ เนี่ยจานให้ดูคร่าวๆก่อนพรุ่งนี้เรา จะย้ายจากแกลลอนมาไว้ในอะไร
ในขวด
ในขวดพลาสติกนะครับ อ้าว เชิญเลยครับนะ
อ้าวเล่นต่อเลย
ตัวนี้เป็นตัวทำให้ทำไมครับแข็ง
เล่นต่อเล่นต่อเด็กๆเล่นต่อเลย
นะ
สนุกใหญ่เลยมา
วานิชนี่เป็นตัวทำให้แข็งเอาปาดนี่หน่อย มันเป็นวานิชเหมือนกันแต่อันนี้เป็นวานิชใส
เขาเขียนไอ้นี่เขาจะเขียนว่าชนิดขาวอันนี้
เหมือนกันฮะ
ชนิดใส
เหมือนกันเหมือนกัน อันนี้คือเป็นเบอร์เลย ถ้าคุณต้องการเป็นสีไม่สักเลือกเบอร์เนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงไม้สักนี่ไง
สีไม้สักไง
นี่มันไม่สี
ก็คือม่าไม่ต้องไปย้อมสีแล้วเอานี้มันเป็นสีไม้สักเลย
สีไม้สักทอง
เอาหยิบกระป๋องมา ดูนะในจานเพิ่มให้นะครับเราสามารถเพิ่มเติมได้โดยที่ นะ อันนี้ใส
อันนี้ T1900 เห็นไหมคนละเบอร์
โอเคคลุกให้เข้า ถ้าคุณจะเลือกใช้ ควรจะใช้อย่างใส ตัวเงานะครับ ทำไมรู้ว่าเราสามารถ control ด้วยสีฝุ่นได้ ถูกไหม นี่คุณใส่อะไรลงไปใส่สีฝุ่นป่ะ
ใช่
ใส่ สีสะพองมันทำไมขาวถูกไหมใส่ฝุ่นลงไปมันก็ออกมาเป็นสีใกล้เคียงกับไม้คุณแต่มันยังโป๊ไม่ได้นะ เราต้องทาอะไรก่อน ทาชะแล็กพอเราทาชะแล็กปุ๊บไม้คุณจะเข้มขึ้น มันใกล้เคียงกับสีโป๊ตัวนี้แล้ว เราก็นำหลังจากทาชะแล็กแล้วนำตัวนี้ไปโป๊ขั้นตอนเหมือนกันทุกอย่างโป๊ ทาเสร็จแล้วก็ ขัดออก โอเคไหมฮะนะ วูสเตนไอ้ของไอ้เนี่ยนะมันคือ วานิชนั่นแหละนะเพียงจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแพ็กเกจใส่อะไรให้เยอะๆนะให้เห็นแล้วมัน นะสมกับราคาที่เขาขาย นะครับเข้าใจไหมนะ โอเคนะ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้เราจะจบที่สีโป๊ทีนี้วิธีการเก็บ เราต้องใช้ ให้นานๆก็หาถุงพลาสติกใส่เลยครับ เก็บใส่ไปเลยเก็บใส่ถุงพลาสติก นะ ถ้าเราไม่ใส่มันจะแข็ง
อาจารย์ให้
นะแข็งประมาณ2 ชั่วโมงตัวนี้มันจะจับอะไรมันจะจับอะไรครับจับไม้นะแต่มันจะต้องทาอะไรก่อน
เอาเจอแล้ว
ทาทินเนอร์หรือทาชะแล็ก เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
ทาแล็กโอเค
โอ้อาจารย์วางยาอีก
ไม่เพี้ยนไม่เขาบอกว่าวานิชเนี่ยใส่ประมาณ 5% ของเนื้อสีโดยประมาณ
เยอะไหมครับอาจารย์ของ
โอ้ 1 ใน 5นะ
น้อยๆดีกว่า
ประมาณ1 ใน 5นะ1 ใน 5ของดินสอพอง แก้วเดียว อีกครับอีกหน่อย พอคุณหนูที่บดได้เข้าเลยนะ มันจะทำไปตุ้นให้แข็งนะครับ
เอาละ ลุยนะลุยนะ1 ใน 5แต่พออย่างนี้กลับแข็งเร็วใช่ไหมอาจารย์วานิช
ใช่
สีใกล้เคียงแล้ว
โอ้ผมมาโดนวานิชเข้าไปเนาะสีมันจะเข้มมานิดนึงนะ
ใช่ อ่า
อ้าวใครสั่งดินสอพองไปสั่งวานิชมาเพิ่มเลยนะ <laughs> มีของเล่นใหม่แล้ว
มันง่ายมันแข็ง ลงไป
จะได้ไม่เห็นนะ จะได้ไม่เป็นลม
นะ กดลงไปให้เต็มรู นะ สูงกว่าไม่เป็นไรนะครับนะ ไอ้ตัวนี้ขัดง่าย ไหนตรงไหนมีอีกไหม
เอาได้ เอามาก
เนี่ยเวลาเราโป๊หาไม่ค่อยเจอแต่พอขัดแล้ว มันเยอะนะเนี่ย
ไม่มี
นะ ก็ดูแล้วกันถ้าโป๊ได้ก็โป๊นะ
ทำยังไงเราถึงจะมองเห็น
รอยเรื่อยรอยอะไรเกินโป๊ะอาจารย์
โอเคอ้าว จับหงายท้องนี่ รู้เลยที่คุณบอกว่าเฮ้ยมันเกินเนี่ยอัดเข้าไปเงี้ยนะ เห็นไหมครับอัดเข้าไป
เข้าไปดูตรงนั้นเลยไป
เนี่ยอัดเข้าไปไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน
มองผ่าน
แต่ถ้าใครไม่ปานี่ก็เอาเหล็กโป๊เก็บได้ดูนะเก็บปุ๊บ
เก็บไว้แล้ว
เห็นนะมันก็จะ
เก็บไว้เลยอันนี้
เข้าไปอยู่ในอะไร
เออมันต้องสองอันมันต้องสองอัน
อยู่ในเนื้อนะครับเห็นไหม
สองอัน
โป๊สีรถยนต์
เหมือนโป๊สีรถยนต์นะครับ
มีแต่ของกระเป๋า
อืม
เดี๋ยวรับให้คมให้ไม่เป็นห่วง
จ้า
ปาดเลย
เออไม่จริงๆเขาโปไม้เขาโปอย่างนี้จริง
ได้ไหม นะ
ใช่
มีสองอันอะไรวะเห็น
รูตะปูเนี่ยอยู่ที่ใจเรา
เหมือน
ไหม
โป๊โป๊โป๊ลงไปนะครับคุณไม่โป๊ไม่เป็นไรนะ
ไอ้นี่ไงเหมือนสกินผิวไอ้ผนังไง
อยู่ที่ใจเรา
โป๊มันก็โป๊เลยใช่ไหม
แต่ที่ไปซื้อส่วนมากมีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะครับเนี่ยเรารีดให้เรียบนะ หลังจากโป๊ไปแล้วเลยโป๊ทำไมครับ
รีด
นี่นะเดี๋ยวกระบวนการขัดก็จะเกิดขึ้นหลังจากมันแห้งพรุ่งนี้เราจะขัด
อืม
โอเคนะเดี๋ยวอาจารย์จะมีเทคนิคให้นิดนึงว่าเฮ้ยขัดยังไงถึงง่าย
ถึงเนียน
นะถึงเนียนมันอยู่ใกล้ตัวเราอีก นะเดินไปในครัวจะเจอนะ
เอาแน่
ของที่ขัดแบบง่ายๆนะ
น้ำแข็ง
โอเคนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอบนะ ก็
เดินไปในครัวเจอน้ำแข็ง
ใครที่ทาแล้วก็โป๊เลยนะครับผสมได้ไหม
เดินก็เซเว่นเจอโซดา
เดี๋ยวก็ต้องไปมาเลย
ผสมได้ไหม
ได้
ได้ นิดนึงวานิชยิ่งใส่เยอะ มันก็จะเหลวอย่าไปใส่เยอะนะครับนะพอประมาณลักษณะก็คือเอามาโป๊ได้นะมันจะได้แห้งไว นะวิธีการโป๊เนี่ยทำไมเราต้องใช้นิ้วดูนะครับ เราสัมผัสได้อัดเข้าไปได้ถูกไหมอัดพอมันเต็มแล้วเนี่ยมันเกินมาแล้วเหรอครับเด็กโป๊เก็บ นะ เดี๋ยวผมไปกินนะเรื่องเป็นทุเรียน
อาม่าน้ำลายหยดแล้ว
โอเคได้นะ น้ำส้มสายชู น้ำยาล้างจานอย่างละหนึ่งหนึ่งนะครับใส่ไปเนี่ย ในปริมาณเท่ากันแล้วก็น้ำสักหนึ่งส่วนเท่ากันเนี่ย คนที่มันเข้ากันนะครับเนี่ย
น้ำหรือน้ำยาล้างจานอาจารย์
น้ำหนึ่งส่วนน้ำยาล้างจานหนึ่งส่วน
น้ำส้มสายชูอีกหนึ่งส่วนอ๋อค่ะ
น้ำส้มสายชูหนึ่งส่วน 1 1 1เนี่ยคนไป ชิ้นงานชิ้นนี้นะ เรา โปไว้เรียบร้อยนะ มันมีวิธีการขัดได้3วิธีผมขอกระดาษทรายที่ฉีกแล้วมีไหม วิธีที่หนึ่งนะครับ โอ้ นะ จุ่มน้ำได้ไหม ได้ นี่คือประโยชน์ของกระดาษทราย ที่ใช้แล้วนะขัดไปที่อะไร ขัดไปที่อะไร
ที่โป๊ไว้
ที่โปไว้เห็นไหมเนี่ยขัดไป นะ อาจารย์จะเช็ดให้ดูนะ ตรงนี้จริงๆมีแผลนิดเดียวเอง ถูกไหม เห็นแผลไหม
เห็นค่ะ
นิดเดียวเองแต่เราพอกไว้มหาศาลเลย จริงป่ะ กลายเป็นว่าไม่ได้โป๊เขาเรียกว่าพอกนี่ถึงบอกวันนี้เราจะพิสูจน์ให้เห็นว่า กระบวนการโป๊คุณจะต้องทำอะไรมันถึงจะดี
จานเวลาล้างก็ใช้สูตรนี้เลยน้ำส้มสายชูอะไรอย่างเดิมเลย
ใช่ครับ ครับ ดูนะดูทีนะ วิธีที่สองที่หนึ่งใช่ไหม ออกไหม เหลือไหมไม่เหลือเหลือแค่อะไรรอยโป๊ บางทีไม่มีด้วยเพราะคุณ คิดไปเอง เห็นบุ้มหน่อยเอาโป๊ก่อนเว้ย ถูกไหม
ไหนอันนี้เหรอ
นิดเดียวเองนี่มีนิดเดียวเองนะ ดูทีนะดูทีนะ
เป็นไฟน้ำ
ถ้าแย่ตรงนั้นไม่ใช่น้ำ
นะมีนิดเดียวเอง แต่โพไว้ทำไมใหญ่
เราใช้ธรรมดาจะไปสูบน้ำ
วิธีที่สองดูนะครับวิธีที่สอง
มันเหมือนด่างลงไปเลย
นี่ไง
ด่างเลย
คุณยังต้องทาชะแลกอีกถูกไหมฮะ
อืม
คุณจะต้องทาชะแลกอีกนี่เป็นการโป๊เพื่อให้ มันไปจับกับส่วนที่เป็นรูเป็นร่องเป็นรอย ดูวิธีที่สอง
โอ้โหเมื่อวานเล่นก็ โอ้โหเป็นเหงื่อ
สกอตไบรท์
ไม่ลงด้วย
อันนี้สกอตไบรท์ใช้ด้านสกอตไบรท์
หัวเราะแล้วยังไม่กูตัดตาย
เหลือไหม
โอ้
เหลือไหม
รูกระชิดหนึ่ง
อันไหน
คุณโป๊ไว้นิดเดียวรูมันนะรูแม็กอ่ะ
ออกหมดเลยอ่ะอาจารย์ที่ไม่เหลือไอ้ที่โป๊เลย
รูก็หายเหรอ
พี่ยังเอากลับไปขัดที่บ้านใช่ไหม
แต่ก็
อาจารย์คะนี่มันบุ๋มลงไปอ่ะ
ก็ขัดธรรมดาไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน
ก็ธรรมดา สบาย
เนี่ยบุ๋มก็ขัดเนี่ย
บุ๋มไป บุ๋มไปต้องโป๊เพิ่มไหม
นะ
ไม่ใช่เป็นตัวเพิ่ม
เนี่ยอย่างเงี้ยขัดไป ถ้าต้องการให้เนี้ยบก็โป๊เพิ่ม หลังจากขัด เห็นนะเห็นแต่รอยโป๊อ่ะ เราเลือกเอาสองวิธี
ไปได้แล้ว
แล้วถ้ามันมีรอยบุ๋มนิดนึงนี่มันจะมีผล
ถ้ามีรอยบุ๋มนิดนึงอย่าไปซีเรียสมัน เดี๋ยวคุณจะลงลูกประคบมันจะหาย
ว่ามันเนี่ย
มันจะหายนะครับ แล้วทีนี้ดูนะครับสุดท้ายฟังนะฮะ สุดท้ายที่เรามันจะต้องขัดก่อนไหมไม่คุณไม่ต้องเลย ทำไมครับ ล้างหน้ามันเลย เส้นไม้ที่มันตั้งขึ้นมาจากการทาชะแล็กมันก็จะหลุดออกมาเห็นไหมมันพร้อมจะหลุดเนี่ย
แล้วถ้า
นะ
ได้เลย
จุดที่มันเราต่อไม้แล้วมันไม่เสมอกันเราเอาโป๊ไป ยัดได้ไหมครับ
ได้แล้วเราขัดให้เรียบได้นะครับก็เช็ดออกไปเนี่ย ตอนนี้น้ำมันซึมผ่านไม่ได้แล้วเพราะมันติดอะไร
และ
ใช่ไหม
เคลือบแล้ว
นะคุณเนี่ยเอามือลูบเสี้ยนที่มันตั้ง มันก็จะหายไป พร้อมที่จะทารอบที่สอง เห็นไหมง่ายไหม
อืม
จานชะแลกชั้นหนึ่งนี่กันน้ำได้เลยเหรอคะ ชั้นเดียวเนี่ย
มันได้จุดหนึ่งระดับหนึ่งนะครับ
อ่า
ระดับหนึ่ง เขาบอกแล้วปริมาณการทาชะแล็กนะครับยิ่งมากเที่ยว ยิ่งดีจำไปเลยเพราะเป็นอะไรกาวกับยาง
ดับไม้
งานบางงานนะครับงานบางชิ้นที่ ต้องการคุณสมบัติสูงๆเขาจะสเปคเลยว่า ห้ามทาแลกเกอร์
โอ้
ให้จบลงด้วยเชลแล็กอย่างเดียว
อืม
นะครับ แต่ใครที่มีโอกาสไปสถานทำเฟอร์นิเจอร์ในสถานทำเนี่ยอาจารย์จบด้วยเชลแล็กอย่างเดียว คุณเอาแก้วไปวางเป็นฝ้าแป๊บเดียว พอวางเช็ดหาย
นี่ปกติใช่ไหมอาจารย์เนี่ยเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติถ้าคุณทาชะแล็กได้ดีนะมันจะหาย แต่ถ้าคุณทาชะแล็กไม่ได้ดีมันจะเป็นฝ้าติดนานตลอด เนี่ยอย่างเงี้ย ยากไหม เจอสกอตไบรท์ยากไหมไม่ยากไม่เสียเวลา และมันมีประโยชน์ด้วยเพราะมันไปล้างสิ่งสกปรกด้วย
คุณไม่มีอย่างนี้ไม่ได้
แล้วถ้าสมมติที่เราพอกไปหนาๆไม่ต้องขูดทิ้งก่อนไม่ต้องเลยละเลงเลย
โอเคไหม ก็อยู่ที่คุณถ้าคุณไม่ขูดทิ้งคุณก็ขัดนานหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
อาจารย์ครับอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
เป็นอย่างนี้ดีกว่านะ
อ่า
เข้าใจ
คิดดี